ขอโทษขอโทษ ข้าไม่ได้ตั้งใจนะ นางนี่เอง ไม่เป็นไร เอ๊ะ คนคนนี้เหมือนข้าเคยเจอที่ไหนมาก่อนนะ คุณทราย ขอถามอะไรหน่อยเจ้าค่ะ พวกเรา นี่ ตกลงเจ้าจะซื้อไหม ไม่ซื้อก็วางของลง ไม่ซื้อก็วางของลง คุณทรายเมื่อครู่นี่หล่อมาก ทำไมคนที่กอดไม่เป็นข้านะ เอ๊ะ นี่มันของอะไร ทำไมมาอยู่ในมือข้าได้แล้วเนี่ย สลัดไม่หลุดอีก เอาไป ของชิ้นนี้ข้าซื้อเอง ขอบคุณที่อุดหนุน ทรายผู้นั้นล่ะ ไปไหนแล้ว ไปแล้วเหรอ เมื่อกี้มือของคุณทรายผู้นั้นเย็นเสียบ แม้แต่ร่างกายเขาก็ยังมีกลิ่นอายความหนาว หรือว่าเขาจะป่วยเอานะ ช่างมันเถอะ ไม่คิดแล้ว ข้ายังมีเรื่องที่ต้องไปทำอีก คุณทราย นางไม่ใช่คนที่ฆ่าโรคจิตสองคนนั่นในวันนั้นใช่ไหม ไม่คิดเลยว่าจะฝึกฝนตนจนเลื่อนขั้นได้เร็วเช่นนี้ แต่ดูเหมือนว่านางจะจำพวกเราไม่ได้แล้วล่ะ หรือว่าข้าจะเข้าใจผิด เมื่อกี้ข้าสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากร่างกายนาง คุณทราย ท่านไม่ให้ใครแตะต้องตัวท่านไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้นี้ทำไมถึงไปกอดนางได้ล่ะ คุณทราย หรือว่าท่านจะสนใจนางเข้าแล้ว แต่ข้าว่าหน้าตานางดูอัปลักษณ์ไปหน่อยนะ คุณทราย ท่านคิดอะไรของท่านเนี่ย ทำไมไม่สนใจข้าเลย เอ๊ะ คุณทรายอย่าเพิ่งไป ซิงเสวีย นี่คือเครื่องประดับบางส่วนของข้า ตอนนี้บ้านเราต้องรีบใช้เงิน เจ้าเอาไปจำนำเถอะ ท่านแม่ไม่ต้องห่วง นี่คือสิ่งของที่ระลึกความทรงจำของท่านกับท่านพ่อ สักวันข้าจะไถ่มันกลับคืนมาให้พวกท่าน เถ้าแก่ อันนี้ขอจำ100 เหรียญ อุ๊ย ที่แท้หญิงสาวหน้าตาอัปลักษณ์ไร้ประโยชน์แห่งตระกูลเถานี่เอง น้องชายไร้ประโยชน์เหมือนเจ้าละ ไม่ได้เจอเขาตั้งนานแล้ว ตอนนี้กำปั้นข้าเริ่มคันขึ้นมาแล้วสิ คงเฟิ่งเฟย คุณชายมาแล้วหรือขอรับ ที่แท้สุนัขรับใช้ของตระกูลโอหยาง คงเฟิ่งเฟยเองเหรอเนี่ย ทำไมวันนี้เจ้านายเจ้าไม่ให้ข้าวกินเหรอ ถึงได้ออกมาไล่กัดคนแบบนี้นะ ข้าว่านางตัวดีอย่างเจ้าวันนี้อยู่ไปก็น่าเบื่อหน่าย เพื่อ คุณชาย คุณชาย นี่มันอะไรกันเนี่ย พระเจ้านี่มันหญิงสาวมากความสามารถชินเมิ่งเหยานี่นะ ใช่ ตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะ อายุยังน้อยก็ได้เป็นถึงจอมยุทธชั้น8แล้ว นางเป็นคนเดียวของแคว้นจินยูเมื่อไม่กี่ปีมานี้ที่มีลักษณะเป็นธาตุไฟ งามยิ่งนักชีวิตนี้ข้าเกิดมาไม่เสียเปล่าแล้ว เอ้ย นี่ไม่ใช่คุณชายคงหรอกเหรอ ทำไมเป็นเช่นนี้ หรือว่าเขาไปทำให้ลูกค้าโรงจำนำคนไหนขุ่นเคืองเข้า นี่เงินท่านขอรับ เฮ้ นี่ไม่ใช่พี่สาวตระกูลเถาหรอกหรือ ข้ากับซินหญิงนั้นเป็นสหายรักกัน ข้าก็ควรจะเรียกท่านว่าท่านพี่ซิงเสวีย ข้าว่าท่านกับคุณชายคงคงจะเข้าใจผิดเรื่องอะไรกัน แต่ก็ไม่ควรทำรุนแรงเช่นนี้นะ ข้าว่าท่านพี่ก็บันดาลโทสะออกมาแล้ว งั้นขอให้จบกันเพียงเท่านี้เถิด เกี่ยวอะไรกับเจ้ากัน ทำไมพูดกับคุณหนูซินเมิ่งเหยาเส้นนี้ล่ะ นางหวังดีตั้งหาก ใช่แล้ว เสด็จพี่องค์ชายสาม วันนี้คู่มั่นของท่านดุข้า ท่านยังไม่ออกมาจัดการให้ข้าอีกหรือ ฮึ นางเนี่ยนะ จะเป็นคู่มั่นของใครได้กัน ก็แค่แมลงตัวหนึ่งที่ชอบทำให้คนอื่นรำคาญเท่านั้นแหละ การมั่นหมายในครั้งนี้ข้าก็ไม่เคยยอมรับตั้งแต่แรกอยู่แล้ว องค์ชายสามนั้นพูดถูก ถ้าจะโทษก็โทษที่ตอนแรกซิงเสวียมีตาหามีแววไม่งั้นก็คงไม่เอาคนอะไรก็ไม่รู้ เข้ามาอยู่ในสายตาหรอก จริงไหม เจ้า เสด็จพี่สามท่านก็รู้ว่าท่านพี่ซิงเสวียนั้นโง่เขลาไม่รู้จักมารยาท ท่านเป็นผู้ใหญ่มีความอดทนมากพอ ไม่ต้องสนใจนางหรอกนะ เมิ่งเหยาพูดมีเหตุผล จะมาโกรธแค้นอะไรกับหญิงหยาบคายอย่างนางกัน มันไม่คุ้มเลยจริงๆ เมิ่งเหยาข้ารู้ว่าจิตใจเจ้านั้นงดงาม มองข้ามเรื่องแบบนี้ไม่ได้ แต่จะยุ่งเรื่องไร้สาระแบบนี้ไปทุกเรื่องไม่ได้หรอกนะ จนพลาดอาหารชั้นดีที่ข้าตั้งใจเตรียมเอาไว้ให้เจ้า แบบนี้คงไม่ดีละมั้ง ฮะ ไม่เป็นไรเพคะ ขอเพียงแค่เมิ่งเหยาได้เตือนสติท่านพี่ซิงเสวีย ต้องเป็นคนใจกว้าง ให้อภัยคนอื่น ทำแต่สิ่งที่ดีงาม ก็ดี ในเมื่อเจ้าพูดเส้นนี้ งั้นวันนี้ข้าจะช่วยคุณชายขง ถือซะว่าได้เก็บสะสมคุณงามความดีก็แล้วกัน เร็วเข้าเร็วเข้าเก็บเงินเก็บเงินเงินเยอะมากเงินเยอะมาก ทางนั้นทางนั้น อย่าแย่งสิเอามาให้ข้าเงินเป็นของข้า ข้าก็ขอเตือนเจ้าเหมือนกัน ลดความเสแสร้งแกล้งอ่อยผู้ชายลงหน่อยได้ขึ้นชื่อว่าหญิงเลวชายชั่วมันฟังดูไม่ค่อยจะดีนัก หนังตัวดีเถาซิงเสวีย3 วันต่อมา ภูเขาเทียนซือตอนกลางวัน สมุนไพรพวกนี้ถึงจะไม่ใช่ของหายากอะไรแต่สามารถแลกกับชีวิตที่ต้องการมันก็ไม่เลวนักคนในครอบครัวจะไม่ต้องมีชีวิตอยู่โดย โรงรับจำนำอีก เอ๊ะ เสียงอะไรกัน ฮะนั่น โสมหมื่นปีมีแค่หมอยาหลวงระดับเทพเท่านั้นที่สามารถเพาะปลูกสิ่งมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณนี้ได้ทำไมมาปรากฏตัวที่นี่ได้ล่ะไม่ได้การแล้ว อันตรายมากข้าคิดไม่ถึงเลยว่าหมีดำตัวนี้จะมีกำลังแข็งแกร่งเทียบเท่ากับจอมยุทธชั้น8สงสัยถุงน้ำดีของมันสามารถเอาไปขายได้ราคาดีเชียว นี่เจ้าตัวเล็กไม่เป็นอะไรแล้ว เจ้าสิ่งมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณตลอดกาลข้างนอกมีคนมากมายอยากได้ตัวเจ้ารีบกลับบ้านซะเถอะ จิ๊บจิ๊บจิ๊บพอได้แล้วเอ๊ะมีอะไรอยากให้ข้าช่วยเหรอ จิ๊บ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  ข้ากลัว ที่นี่มันหรือว่าจะเป็นที่ที่หมอยาหลวงขั้นเทพใช้เป็นที่หลอมยาน่ะ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ ค่ายกลปิดผนึก นี่เอาอีกแล้วเหรอ ให้ตายเถอะ ดึงไม่ออก พลังของข้าก็กำลังจางหายไป นางโนนางโน ตื่นแล้วตื่นแล้ว สื่อเสียงความเฉลียวฉลาดของข้ายังคงเหลืออยู่ ฮ่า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  จิบจิบ เจ้าเป็นใครกัน